โอ้สุดยอดบรรยากาศพันละ มองใส่มองให้ก็มาเที่ยว
อืม
อืม
เที่ยวธรรมชาติ
อืม
โอ้แต่ยาน
ย้ายไปเลยเห็นต้นไม้ก็จังมัดเอาวะ
อืมอัจฉริยะ
เอาบ่เห็นก็จังปล่อยไป
อืม ก็ใช่ครับนี่
อืม
อุ้ย โอ้
ขาด
ไหวเลยเว้ย
โอ้ โดนปลาแล้ว
อืม
มันก็จะต้องมี
อึ๊บเอ้า
อืมอืมอืม
จากอันนี้
อันเดียว
เอาจับ
ไปลองดูลองดูเออ
อันนี้ซักแล้วจะเอามาใส่เพราะว่า
อืม
จะหน่อยปลามันสิเห็น
ครับเวลา
ไปดีเด้อ FC ทุกคนวันนี้น้องโดล้าจะไปใส่มอง น้ำพ่อแล้วก็ไอ้นายเนาะแล้วก็น้องกราฟก็ไปนำเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะพาอัน FC ไปเบิ่งบรรยากาศ บอนเฮาใส่มองเลย เดี๋ยวมื้อนี้น้อง
วิถีชีวิต
แม่นเดี๋ยวมื้อนี้น้องโดล้าสิลงไปถ่ายเพราะแบบ ไกลๆเลยเพราะว่า บางคลิปน้องโดล้าก็บ่ได้ไปเนาะให้เพิ่นไปผู้เดียวแต่มื้อนี้น้องโดล้าก็ สิลงไปนำเนาะไอ้นายเพิ่นกลับไปนำเดี๋ยวสิพา FC ไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่พู้นเลยไป พร้อมจะสู้หรือยังคะ มาเลย พร้อมจะสู้หรือยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
<laughs> คลิปนี้มีพิเศษเนาะ ไอ้นายมาอย่าใส่มองนำ <laughs> คลิปนี้พิเศษจักหน่อยนึงเดี๋ย
โอกาสมาเลาะยมราชครับ
วจะ ไปเบิ่งน้องกันเลยเนาะว่าบรรยากาศแถวนั้นเป็นจังไดเดี๋ยวน้องโดล้าสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
บ่ต้องเบิ้งบ่ต้องเบิ้งถ่ายเบิ้งซ่องผม
<laughs> ถ้าเบิ่งซ่องผมว่าซั่น
ถ่ายเบิ้งซ่องผม
โอเค ไป ไปกันเลย ไปก่อนเด้อ ไปค่ะ ไปกัน ทางกับสิยุ่งยากในจังหน่อยนึง ไป
ก็ดีอ่ะ
โอ้ฝนตก
ผู้ผา สุดยอดเลย
ฝนตกฝนตก
ใส่เลาะตามนี่
ไปกันเลย ไปก่อนเด้อ ปลาหมดน้องแน่ๆวันนี้ ไป เดี๋ยวสิย่างไปเลย ปิงเด้อปิงเด้อปิงเด้อ ไปให้คุณพ่อย่างนำหน้า ไปค่ะ
ไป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 เออ
<laughs> สู้ชีวิต
คนใส่หมองไอ้โดล่าใส่หมองมันเนี่ยเนาะคือเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
เคยใส่บ่
เอ้ยละเนาะ
พูดแล้วคือยางอยู่เหรอ ไม่ใช่เจ็บตีนเนาะ มันจะเป็นนี้
พ่อฟินแล้ว แล้วโอ้ฝนตกแหงแท้ มาเกือบจะหมดครอบครัวเลยไม่ได้ปลามันก็ไม่ได้ มันก็ไม่เหลือแล้ววันนี้นะ เหลือแต่แม่คนเดียว โอ้ระวังพลาดเด้อ เราเป็นไกด์นะวันนี้ ไกด์เดินทาง ค่อยๆย่าง
ใส่รองเท้าแตะมาก็จะ
ฮะ ลังเลขนาด
เจ็บตีน เหยียบแห้งบ่ได้
มาจ้าลงมือใส่ไปเลยให้คุณพ่อใส่นะเราไม่ใส่เราลองใส่สบอนเนาะตัวนี้เนาะ
ใส่แม่ใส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 ่ออกปลาเลย
อ่ะจบ
นี่ใส่มาเลยลอกปลาเนี่ยมาดินี่
ไปค่ะเราไปดูคุณพ่อกัน วิธีใส่มองมันไม่ยากค่ะเอาไม้เสียบลงแล้วก็ยายไปจบ
ยายไปเลย
โมโหสิได้หรือบ่
มัดใส่ต้นไม้เอามัดไปเลย
ใช่
หาต้นไม้มัดเอา
ผลก็แบบตกบ่หญ้าบ่เศร้าเลยเนาะ
เยอะจนดิ้น
เออบ่ต้องห่วงคน
สู้ค่ะ <laughs> มื้ออื่นกินปิ้งปลา
ได้กินแน่นอนมื้อนี่บ่ต้องห่วง
ได้กินแน่ๆ
สองสามตัวนะ
โอ้สุดยอดบรรยากาศพันล้าน มองใส่หมองให้ก็มาเที่ยว
เที่ยวธรรมชาติ โอ้แต่ยาก
ย้ายไปเลยเห็นต้นไม้ก็จังมัดเอาวะ
อัดเลย
บ่เห็นก็จังปล่อยไป
อืม บอกใครก็ไม่
ก็จะมีน้ำไอ้นายที่ใจนะ
อุ้ย โอ้ ครับ
ค่อยเลย
โอ้ โดนปลาแล้ว
บอกกับแป๊บป้อ
อึ๊บเอ้า
อืม
จากอันนี้
อันเดียว
เอาจับ
ไปลองดูลองดู
อันนี้ซักแล้วจะเอามาใส่เพราะว่าจะหน่อยปลามันสิเห็น
เห็น
แต่เวลาเฮาบ่ซักแล้วมันนั่นเนาะ
แม่
มันดำ
มันดำแล้วปลามันเห็นนี่นะ
ปลามันเห็นดิมันเดือกติด
ลองทองสีสีเลย
จับมองกับจับให้ระวังเนาะเดี๋ยวมันสิ ยุ่งน้อง
อ่ะลองทองตานี่
โอ้ยยาก
เกิดมานี่เคยใส่หม้องแต่อายุเท่าไหร่
ไป
เจ้าหั่นแหละ
ซิดเบ็ดตั้งแต่ยังน้อยไปแล้วค่ะวัน้นี้ก็
โอ ได้หน่อยเพิ่น
เอาเบ็ดมาซิด
มันได้เอ้ยมันจะมองนะมันจะมอง
ได้ปลาลายนะ ซิดกะ
ไปไหมไปใส่
ไม่ใส่วันไหนล่ะ
พุ่นเด้ต่อเราพุ่นเด้
ชิดเบ็ดบ่ให้เยอะ
เรายังบ่ฮู้ซ้ำว่าเราสิฮอดใส่
ฮู้ฮอดพุ่มพุ่มพุ่น เฮาน่าจะถ่ายอยู่พุ่นเนาะพอดีเนาะ
ใส่ฮอดชุดแล้วจังใส่
บ่ฮู้ว่าพอเราสิตักไปทางใด
พอใส่ตัวนี้ชุดก่อนทีเดียว
โอ้ความให้เฮาใส่
สุดยอดครับบรรยากาศ
ความเฮาใส่อันให้เฮาใส่หลายสิบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่
งามแฮง บรรยากาศใส่หมองวิวพันล้านครับภูเขาอันสวยงามกับหมอกครับ
อยู่แล้วมาก
เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิปกติเป็นธรรมศาสตร์ครับแต่ว่าเฮาเห็นนี่บอกเลยว่างามแฮง ปลาก็หลายครับอุดมสม
มื้ออื่นเฮาต้องได้ปลาเยอะๆเพื่อจะไปปิ้งกิน
ได้แน่นอนบ่ต้องห่วง
โอ้ฝนเริ่มตกแฮงล่ะ
มาแล้วบ่ต้องห่วงเปียกแท้ๆเบิ่งแล้ว
อืม
เปียกนี่บ่ว่าหยัง
อู้ แล้วมาตกอีกแม่น้ำจะขึ้นอีกบ่นี่
เออ
โทรศัพท์เฮา
แล้วมากู้มองมืออื่นมันสิเพียงอึกพุ่นบ่
จังหวะ
<laughs> จังหวะว่าซั่น <laughs> จังหวะ
เฮาเปียกนี่บ่ว่าดอกโทรศัพท์เฮานะ
บ่เป็นหยัง
ได้
ดับแน่นอน
สิได้
<laughs> บ่เป็นหยังดับ
บอกให้ FC ซื้อให้ไหม
ซื้อให้หน่อย
ตอนนี้มีงบแล้ว 5,000 บาท
มีแล้ว 5,000
FC ให้มาแล้ว 5,000บาท
ยังตามหาอีกเยอะ
โทรศัพท์หน่วยนี้ก็พออยากฟาดถิ่มไปตั้งค่าก็สิแล้วครับ <laughs> หมุนติ้วติ้วอยู่ กดเพื่อสิไป
กี่เด้อ
ถ้าเบิ่งครับถ้าติดตามส้มครับ
ให้คุณพ่อใส่ซะนะ
ใส่เอาฟิวแหน่จักหน่อย
นั่นแหละ
ใส่ปลาคูบอก
<laughs> โอ้มันยาวอยู่ตัวนี้
ใช่
ยาวไป
จักเมตรนี่
โอ้ เม็ด70 พู้นเลยนี่
เมตร 70ติ เออคืออยู่เมตร 50
สำเฮาละ เม็ด70นี่จำขี้ดินเลยนี่
ตัวนั้นยาวเลยตัวนั้นเลิกมันเลิก
ลึก
ไปใส่น้ำเลิก
ตัวนี้มันตื้นตัวนี้ตัวนี้เอาใส่
หนาวแล้ว
นี่มันหนาวนะมันมีหยาง
บ่นะเฮานี่น่าหนาว
อ่ะเดี๋ยวมันก็เป็นรอยก่อนหมู
ซิ่งควายซิ่งควายติกะเตน
เบิดแล้วตั๊กแตนไปเบิดแล้วฝนตกแห้งเหลือมบ่อยู่แล้ว โอ้ทางผมคือไปใส่ไก่แท้ใส่เลิกแท้
หมอทางนั้นแข่งตื้น
แม่นบ่มันตื่นกว่านี้ติ
เออไปเพิ่มขึ้นเลย
ใส่ในบนทางนั่นเหรอวะ
เพิ่มขึ้นแล้ว เออ
ทางใดสันถึกดี
เจ๊บ่อยากเลย
<laughs> โอ้จักเลยใส่
น้ำไป
อ้อมน้องนี่
ไปแล้วแต่มันสิถึกติ โอ
เออ
อ้อมน้อง้
แล้วแต่มันสิถึก
น้ำไป
แล้วมันแบบว่าน้ำไหลแล้วมันลงมาถึงน้ำ
เออ
อันว่ามีปลามีอย่างนี้
ที่หินได้ยับออกมาพี่
แล้วแต่มันสิถึกติ
มีปลาแล้วว่ามัน
<laughs> เคยอยู่บ่บ่ได้อ่ะ
ก็มีบางช่วงเลย
มีอยู่เหรอ
ได้แต่ว่าตัวนึงสองตัว
มีเลย
อ๋อได้ตัวหนึ่งสองตัวโอ้ก็ยังมีอยู่เนาะ
ก็บ่ได้ขั้นว่าแบบว่ามือเปล่า
บ่ได้ครับ
มือเปล่า <laughs> ได้อยู่สองตัว
มื้อเช้าเด้มื้อเช้าหลายบ่มื้อเช้านี่
เมื่อเช้านี้ก็ได้หลายอยู่
แต่พอปิ้งเนาะปิ้งใหญ่หนึ่งไข่บ่ปลาช่วงนี้
ไข่บ่ไข่ก็ไข่นะ
น่าจะไข่เนาะ
บางตัวก็มีบางตัวก็มีเลย
เออ
มันอยาก
ไข่ให้มันไข่แท้ๆแล้วฝนตกทำอีก
มันอยากใกล้หมดแล้ว
แม่นบ่ ครับ
ฝนตกทำอีกแล้ว
ปลาขาวอีไทยเด้บ่ไข่บ่
เอ้ยไฟวันบ่พอไง
เออ
โหไปปั้นเห็ดปลา
ปลาใหญ่
สุดได้ยัง
ปลาใหญ่
เพราะว่าน่าจะไม่ใส่เลยเพราะว่า
สุด ฮะ บ่ได้ออมไปพุ่นเลย
มองมันยาว
ยาวพุ่นละ
โอ้ ปลาสลาม
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไป
อ้าวตัวเขียดห้อง
เออดำน้ำก่อนให้มันดำ
เขียนยังละหูดใหม่ๆ แล้วแต่มันสิ
ปลาเน่าแน่นอนถ้าน้ำตด
บางเทื่อก็ถึกยามเช้าบางเทื่อก็ถึกยามแลง
ปลาดิ้นปลาดิ้น
แม่นบ่
ปลาหลงดิ้น
เรียบร้อยแล้วพอดีใส่ดีขึ้นไปพุ่นพอดีเนาะ ที่จริงใส่ตามพุ่นก็สิถือที่ผมว่าเลาะๆพุ่นเลาะหินเลาะกองหินก่อน ปลามันหลายแต่มันสิไปไสแน่นะปลาเนาะ น้ำมันหลายปลามันหลาย
ค้านกันไปหอย ตำรวจโต้โต้โต้เลยแบบนั้น
โอ้ง่ายๆแล้วกันครับมาแล้วครับบัดนี้ ติดหมดเครื่องบินไว้อยู่บ่นี่
ต้องปีน
โอ้ย
อ้าปีน
มาแล้วครับฝนตกแล้วบัดนี้เปียกแล้วเปียกแล้ว
มายุ่งเอา
เปียกแล้วบัดนี้เปียกแล้วบัดนี้
มือถือมือถือ
ไปดัง
มือถือมันสิตาย ปีน
เจอน้ำมาไหนครับตายครับ
ปีน
มือถือแห้งห่างแค่มีอันเดียวไว้ตัดคลิป
อย่านะ
ตายแท้ๆเลย
เบิ่งนี่น้ำจะหยดออกแล้วปิดเถอะ เอามาเอามา
เอาบ่ปิดบ่ มาแล้วครับนั่งเฮ็ดจอคอบัดนี้
ในปลาหลายหลาย
ไปได้ หลายอลี
มุดลงไปเบิ่งมีแต่ปลาโค้นใหญ่ มีแต่ปลาขาว
มีแต่ปลาขาว มีแต่ปลาคอใหญ่ครับให้กล้าได้เลยจักโต
ศูนย์
ศูนย์โต เล่นแตะน้ำโอ้ยเหี้ยก็เล่นแตะน้ำ มักแต่แท้ลอยน้ำบ่เป็นหนักมักแต่แท้ โอ้สุดยอดเลยครับบรรยากาศครับ
พอจนหาย
ถือข่ายน้ำคืนมานั่งจอคอเลย
หายน้องกาไม่ได้หายเฮา
ให้เจ้าอะล่ะ
คอย ลอยน้ำเป็นคอยลอยน้ำเป็น
ให้เจ้าละพากันไปเล่นน้ำ สุดยอดเลยโอ้บรรยากาศ มาใส่เบิดมือเด้คะแนวนี้เนาะ แต่พวกเจ้าคือสิเป็นปกติแล้วเนาะ
แม่
แต่อ้ายเนี่ยอู้มาเห็นในงามแห่งอลังการงานสร้างครับวิวพันล้านเลยแหละเห็นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่ได้เลยนะ ยามหนาวยามนี้นะ
บอดไปหา บอดไปหาหอยให้งาม
แม่นบ่ ไปทางใด
นี่สิ
โอ้น้ำท่วมบ่ละไปบ่ได้ละ
แม่
เดี๋ยวมีโอกาสเนาะช่วงสักหน่อยสัก บ่ได้คือเขาเกี่ยวเขามันมีบ่วะบ่มีเนาะฝนตกใหม่เนาะ
เก็บตามทุ่งนาก็น่าจะได้อยู่มันกินใบข้าว
เฮามาใส่เบ็ดก็สิได้อยู่เลยนี่คิดว่า
ใช่
เนาะ ใส่จัก
แกงเบ็ด
เศร้าหลังสินะ
แกงเบ็ดก็ได้อยู่คันแกง
เออ
ปลาเลื่อมปลาใช่
บ่เลื่อมนี่บ่ มันถือปลาหยังปกติแล้ว
ปลาคอปลานิ่
ปลายัง โอ้ บ่แม่นละบ่แม่นละปลาคอนี่
ปลาคอทึกใด
คอกระถือแล้วกันใส่เหยื่อปลาคอ
ปลาขาว
อืม
ปลาโคนี่ใส่เบ็ดอันโตที่มันเป็นยาวๆนะเขามัดใส่เชือกมันจ้ะ
อืม อืม
ขึ้นเรือไป
อืม
ใส่กระโหลก
เราได้กระลบ
กระโหลกมันเป็นไม้
รอบ
เขาเอิ้นกระโหลก
กระลบ
กระโหลก
<laughs> เอาถือเอาซะ
ยังหนาว
มันเป็นหยัง
เนี่ยมันง่าย เครื่องไอ้กา
บ่พอดี พอดีเปียกเมื่อกับเปลี่ยนเลยนะไอ้นั้นมันก็เปียกอยู่แล้วนะก็เลยบ่เอามานะ
นุ่งเครื่องไอ้กา นุ่งเครื่องไอ้กา
ว่าสิเมื่อแหละครับเพิ่นบ่ทันให้เมื่อว่าซั่นเพิ่นว่าปิ้งปลาห่อให้ถ้าบ่กินน้ำนะ <laughs> ก็เลยสิถาเอาปิ้งปลาจังหน่อย
ปลามาทางลัด
นึ่งเขาก็นึ่งแล้วว่าซั่น
ปลามาทางลัดนะเพราะว่าเรายังไม่ได้หา
ปลามาทางลัด
โอ้ผู้ว่าผู้สาวนี่เนาะจีเดียวเถอะนะ ผู้สาว เออผู้ว่ามาลิ่นน้ำ มาแต่ใส่มอง ไปใส่บ่ได้ไปยาม
เลยนะ
อ้าวเผาให้ในเด้อ
ฮะ
เผาให้ในเด้อ
บ่เผาหรอกหนาวยิงไฟ ปลาใหม่ก็สร้างมัน
เตากับเตาอันนั้นแท้ๆเร็วอยู่ โอ้เฮตเตอร์นี้ <laughs> เฮตเตอร์
โอ้ยบรรยากาศขนาด
เป็นจังไดบัดนี้ความฟ้าว เป็นอะไร
ป <laughs> ลาใหม่
<laughs>
ปลาใหม่
ฟ้าวเฮง
เปล่าเปล่าด้วยถ้าจะเล่นเกมปุ๊บ
บ่ได้ลิ้นเลย โอเคจ้าตื่นเช้ามาวันนี้เฮากะสิไปยามมอง เดี๋ยวพอรถลงเขาจะมาไขประตูรอเพิ่นเนาะแล้วเขาจะไปเบิ่งอ่ะ ปลาเลยว่าสิได้หรือบ่มัน มาฮอดแล้วแต่ว่าฝนตกแห้งขนาดเลยเดี๋ยวน้องโดล้าก็สิย่างไปหาพ่อพุ่นละแต่ว่าอ้ายนายบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะหาบ่เห็น <laughs> เห็นแต่รถแต่ว่าคนบ่เห็น เพิ่นมาถ้าเฮาอยู่บ่อนนี้ แล้วนะมื้อนี้น้ำลง น้ำแห้ง ห่วยเป็นหยังปลามันจะบ่ได้นี่บ่แม่จะลักปิดปลาเฮาบ่
ตั้งไว้ใต้บ่รถ
ฮะมาก่อนหมู่แท้ก็มันลงมาพอเห็นอยู่นี่นะ
ไอ้ว่าคือสิบ่มา
บ่ได้เว้าบ่ได้เว้า
เป็นปลาจามโตตัวนี้
เบิดละ สามตัวบ่ปากอะ
ไอ้นายลักปิดเอาก้อนละลามีแล้วนี่บ่เราเสืองนี่เห็นละมาแต่ผู้
บ่ได้ปิ้งบ่ได้ปิ้ง โอ้ยมาซ่าเฮาก็ปิดใส่บ่รถไว้เบิดแล้วเนาะ
<laughs> ไปนำไปค่ะ
ปากนี่สิโต พอได้กินอยู่ครับซ้ำสิใส่กินครับใส่หม้องใดก็ถือกับปลาผม แต่คันหาคาเนี่ยเพิ่นว่าคันได้อยากได้หลายต้องยับไปพุ่นเนาะจักหน่อยเนาะ
แม่น
แรงบ่มานำเด้อ <laughs> ฝนตกมานี่บ่มานำเด้อมื้อนี้
<laughs>
โอ้ยคันคำนี้ว่าบ่มีก็มันก็พอได้กินอยู่นี่
บ่มาแล้วไม่ให้กินนะ ไม่มาแล้วไม่ให้กิน
บ่กิน
<laughs> แม่นะเพิ่นลักเอาปิดปลาเฮาไปแล้วเพิ่นก็บ่มาแล้วเพิ่นได้นะ
ใส่บ่เอาไปเบิ่งไปหยัง
<laughs> ได้ปลาพ่อปิ้งแล้วบาดนี้
ใส่ไปพี่ก็ได้
ว้าว
ปลา
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้ย
ฝนตก ฝนตกตลอดเลยบ่มีวัดสิหยุด <laughs> อึ๊บ
แต่ว่าน้ำลงอยู่เนาะ น้ำบกลง
น้ำลดเด้ ลดแล้ว
เราย้านเฮาสงสัยดังนี่เราบ่เอาลายดังนี่
แม่นบ่ เอาละส่ำนี้ก็พอได้กินละ เอาหลายมันสิเบิด
<laughs>
ไว้ใส่มื้อใหม่
เอามาใส่หลายๆเทื่อเนาะ
เออ
ใส่มือเดียวมันเสียนะ
มันมากินได้เนาะ
อืม
ไปถามมึงนู้อันผู้บ่าวเวียดนะ ได้บ่
ได้เห็นปลาเราอยู่นะ สอง
ไปค่ะ อู้ บ่เลิก
ลงอยู่ประมาณ 9 เซนมั้ง บ้านสูง
ไปเดินกลับ ตัวเดียว <laughs> ได้แต่ตัวเดียว มีแต่ปลาใบตอง ปลาใบไม้ กับบัดนี้ปิ้งปลากิน ปลากะได้บ่หลายเนาะประมาณเจ้าโตกินนี่เป๊ะโตนอนรถทั้งเบิดหมดหรอก 7 9โตบ่ ปิ้งปลาตำหง ว้ายเราเจอของดี <laughs> บ่แม่นจับเฮาแล้วก็บ่จัก บ่มีดอกเนาะ กลับบัดนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะน้องโนราก็ได้แต่มาได้มาหาปลาเนาะ ไปนำไอ้นายเพิ่นแต่ว่าไอ้นายเพิ่นบ่ได้มากินข้าวนำเนาะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องโนราหน่อยเด้อขอบใจหลายๆบ๊ายบาย